จากสถานการณ์ภัยแล้งที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์อย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลาหลายปีทำให้เกษตรกรบางกลุ่มต้องหยุดหรือลดการทำนาและหันไปให้ความสนใจในการเลี้ยงผึ้งจนรวมตัวกันเป็นสหกรณ์แปลงใหญ่ผู้เลี้ยงผึ้งจังหวัดอุตรดิตถ์และผลิตน้ำผึ้งที่มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับในตลาดการค้าน้ำผึ้ง นายมนัสเสียงก้องผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์เปิดเผยว่าน้ำผึ้งจากสหกรณ์แปลงใหญ่ผู้เลี้ยงผึ้งจังหวัดอุตรดิตถ์ถือเป็นน้ำผึ้งที่ดีที่สุดในประเทศไทยด้วยเหตุผลหลัก3ประการคือ 1. ทุกฟาร์มได้การรับรองมาตรฐาน GAP 2. มีการตรวจสอบคุณภาพอย่างดีจากคณะกรรมการผู้ตรวจสอบน้ำผึ้งและ 3. สามารถจำหน่ายได้ในราคาที่สูงกว่าราคาตลาดทั่วไปจากสมาชิก 76 รายเลี้ยงผึ้ง 20,000 ลังผลิตน้ำผึ้งคุณภาพได้ปีละประมาณ 63,600 กิโลกรัมจำหน่ายในกิโลกรัมละ 121 บาทจากราคากลาง 100-110 บาทรายได้ต่อปีประมาณ 7,600,000 บาท
เรามีกลุ่มเลี้ยงผึ้งเกษตรกรที่เรียกว่าจดทะเบียนเป็นแปลงใหญ่สหกรณ์ผู้เลี้ยงผึ้งจังหวัดอุตรดิตถ์มีสมาชิก 76 ราย มีผึ้งทั้งหมด 20,000 ลัง 20,000 ลังปีนี้ก็เก็บผลผลิตได้ 64,000 กิโล ตอนนี้เขาจำหน่ายได้ราคาแพงกับท้องตลาด คือท้องตลาดใน110 บาท เขาขายได้ 121 บาท ยอดวงเงินกลมๆก็คือ 7.6 ล้านบาทที่ขายได้ในปีนี้ในน้ำผึ้งของจังหวัดอุตรดิตถ์ แล้วก็น้ำผึ้งของอุตรดิตถ์เนี่ยจัดเป็นน้ำผึ้งที่ดีที่สุดในประเทศไทย สาเหตุที่พูดได้อย่างนี้เพราะว่าน้ำผึ้งทุกถังได้รับการตรวจสอบจากคณะกรรมการกลุ่มแปลงใหญ่นะครับ แล้วก็ทุกฟาร์มในกลุ่มแปลงใหญ่ 76 รายเนี่ยทุกคนได้รับใบรับรอง GAP หมด คือฟาร์มได้มาตรฐาน แล้วก็ข้อที่ 3 สำคัญก็คือเวลาจำหน่ายเนี่ยที่เนี่ยจะจำหน่ายน้ำผึ้งได้ราคาแพงกว่าที่อื่น เพราะว่ามีคุณภาพดีกว่าที่อื่น นะครับ ก็นี่เป็นตัวประกันได้ว่าน้ำผึ้งอุตรดิตถ์เป็นน้ำผึ้งที่ดีที่สุดในประเทศไทย โดยเฉพาะน้ำผึ้งจากกลุ่มแปลงใหญ่จังหวัดอุตรดิตถ์ 76 ราย 20,000 ลังนี่นะครับ
ในการเลี้ยงน้ำผึ้งผู้เลี้ยงจะนำรังผึ้งไปวางไว้ในสวนผลไม้ที่กำลังออกดอกชูช่อสวยงามส่วนใหญ่นิยมนำไปวางไว้ในสวนลำไยเพราะเป็นที่ต้องการของตลาดแต่ผู้เลี้ยงผึ้งในจังหวัดอุตรดิตถ์รายหนึ่งได้นำรังผึ้งไปวางไว้ในสวนทุเรียนหลงหลินลับแลทุเรียนขึ้นชื่อของจังหวัดอุตรดิตถ์จนได้น้ำผึ้งที่มีรสชาติแตกต่างเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น
ในอุตรดิตถ์ก็คนทั้งโลกก็รู้กันนะว่ามีทุเรียนหลงหลินลับแลที่อื่นไม่มี เกษตรกรผู้เลี้ยงผึ้งในจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยก็นำร่องโดยการใช้ผึ้งเนี่ยเก็บน้ำหวานจากดอกทุเรียนหลงหลินลับแลในฤดูกาลนี้ก็เก็บได้600 กิโลได้ดอกน้ำผึ้งที่มีคุณภาพดี ก็ใกล้เคียงกับดอกลำไยมีรสชาติหวานหอม แต่หวานสู้ลำไยไม่ได้นิดหน่อย แต่คุณภาพถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีจริงๆแล้วแนวทางพัฒนาในอนาคตเนี่ยเกษตรกรผู้เลี้ยงผึ้งเนี่ยสามารถพัฒนาตัวนี้เป็นน้ำผึ้งที่เป็นอัตลักษณ์ได้เพราะว่าน้ำผึ้งจากดอกหลงหลินเท่านั้นมีที่เดียวในอุตรดิตถ์ที่จะมีตัวนี้ที่เป็นอัตลักษณ์ที่เราจะไปพัฒนาเป็นสินค้า GI ต่อจากทุเรียนได้ในอนาคต
ด้วยความตั้งใจของสหกรณ์แปลงใหญ่ผู้เลี้ยงผึ้งจังหวัดอุตรดิตถ์คัดสรรน้ำผึ้งเกรดพรีเมียมส่งถึงมือผู้บริโภคด้วยมาตรฐาน GAP จนกลายเป็นที่ยอมรับว่าน้ำผึ้งอุตรดิตถ์เป็นน้ำผึ้งที่ดีที่สุดในประเทศไทย ธัญวรรณ จิระโร ทีมข่าวสวท.อุตรดิตถ์รายงาน